อะไรบ้างที่ AI ทำได้ดี และอะไรบ้างที่มนุษย์ทำได้ดีกว่าครับผม
โหมนุษย์ต้องดีกว่าสิ
เรามองว่า AI เนี่ยมันฉลาดกว่ามนุษย์หรือยัง ต้องยกเคสในเรื่องของ AI ชนะมนุษย์ได้ครั้งแรก สวัสดีครับ ผมฟิลพรรติชัยครับ
สวัสดีค่ะไข่มุกอนุชยารุ่งเรืองนพรัตน์ค่ะวันนี้เรามีเรื่องจะคุยกันเรื่องอะไรดีคะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการ SuperAIPodcast EP 4 ของเราวันนี้อะไรบ้างที่ AI ทำได้ดี และอะไรบ้างที่มนุษย์ทำได้ดีกว่าครับผม
โหมนุษย์ต้องดีกว่าสิ
เฮ้ยจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราเคยมีการพูดถึงเรื่องของการวัดความฉลาดครับพี่มุก เครื่องจักรเนี่ยมันคิดแบบนี้แล้วเราจะถือว่าฉลาดหรือยัง
อืม
คือมันมีวิธีการหนึ่งครับเรียกว่า Turing Test
Pouring test
ใช่ครับ Turing Test จาก Alan Turing ใช่
Touring อ๋อ
ครับ Turing Test เนี่ยคือเขาจะนำคนครับไปคุยกับAI แล้วก็คนสลับกันแล้วให้คนเนี่ยทายว่าคนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็น AI หรือว่ากำลังคุยอยู่กับคนปกติ
อ่า
พอ get ภาพใช่ไหมครับ
เก็ตภาพค่ะ
ครับมันหมายความว่าถ้าเกิดว่า AI เนี่ยสามารถเลียนแบบการคุยแล้วทำให้คนเรารู้สึกว่าเหมือนกับผมคุยกับพี่มุกอยู่แล้วแบบคุยกันไปกันมาแบบปกติได้เนียบเนียนน่ะก็แสดงว่า AI เนี่ยสามารถแบบหลอกแล้วก็
อ่า อืม
มีความฉลาดได้เทียบเท่ามนุษย์
โอ้ยน่ากลัว
ใช่ อันนี้เป็นทฤษฎีที่เขาตั้งมาก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อบกพร่องเยอะพอสมควรเลย
อ่า
พี่มุกเคยใช้พวก ChatGPT ใช่ไหมครับที่ EP ที่แล้วที่เราคุยกัน
เคยแล้วพี่ก็เคยเห็นด้วยว่าที่ล่าสุดอะโฟโอมันสามารถคุยได้เนาะแต่ก็ต้องซื้อโปร
ใช่
<laughs> ซื้อเปอร์อะไรเนาะซึ่งพี่อะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่พี่ก็ไปดูที่เขารีวิวกัน
อืม
แต่ว่าล่าสุดมีคนบอกว่าเสียงพี่อะเหมือนซิริ
ใกล้เคียงอยู่นะฮะ
เขาบอกเสียงพี่เหมือนซิรินั่นแปลว่าอะไรรู้ป่ะมันแปลว่ามันสามารถที่จะเรียนเสียงมนุษย์ได้แล้วซึ่งซิริมันก็มาจากมนุษย์นั่นแหละแต่ทีเนี้ยพอน้องฟิลพูดแบบเนี้ยพี่ก็เลยนึกถึงแบบเรื่องเกี่ยวกับพวก
อืม ใช่
call center
ครับ
ที่มันเลียงเสียงมนุษย์แล้วมันก็มาหลอก
อืมอืมอืม
เออ
น่ากลัวครับในแง่กฎหมายเนี่ยก็ต้องแบบว่ามันมีอะไรรัดกุมไหมครับกับพวก call center พวกนี้
ก็ตอนนี้ก็คือตำรวจเขาก็หัวหมุนอยู่นะ <laughs> เขาก็ทำได้แค่เหมือนกับแบบพยายามที่จะไปเหมือนกับให้ความรู้ประชาชนเนาะเพราะสุดท้ายแล้วอะมันก็ยังมีคนแรนดอมเบอร์มาอยู่ดีหรือบางทีข้อมูลเราอาจจะหลุดไปรู้ชื่อจริงเราเฉยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถามว่าจัดการได้100%ไหมมันก็ยัง
อืม อืม ขอย้อนกลับไปนิดนึงครับในเรื่องของการคุยโต้ตอบเนาะจริงๆแล้วแชทบอทพวก ChatGPT เนี่ยไม่ใช่แชทบอทตัวแรกนะครับคือมีโปรแกรมแชทบอทตัวแรกเนี่ยชื่อว่า Alisa ครับผม
เอ้ยพี่เคยได้ยินอลิซาที่มันเป็นแบบลำโพงปะ
อ่า อันนั้นมัน Alexa
อ๋อเหรออลิซา
ใช่ครับ
อ๋ออลิสา
อลิสาก็ไม่ใช่ <laughs> เอลิซาเนี่ยเป็นตัวโปรแกรมแชทบอทตัวแรกของ
ที่มัน เอาเหรออะ
IBM ครับ
อ่ะ
เป็นตัวแรกของโลกเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่ฉลาดมาก
เกี่ยวอะไรกับลิซ่าไหม
ไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคอะ
แชทบอทตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจับคู่ความรู้ที่มีอยู่ในคลังแล้วก็เอามาตอบแค่นั้นเองครับแบบง่ายๆเลย
อืม
ก็คือมันเป็นเหมือนกับ first chatbot เนาะ
อ่ะก็เหมือนเราต้องใส่ความรู้ก่อน
แล้วก็ ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ค่อยจับคู่ keyword แล้วก็มาตอบ
ใช่ครับ อันนี้มันจะเป็นแบบจับคู่ความตอบง่ายๆเลย
อ่ะ อ่า
เถิบมานิดนึงครับ ก็ถ้าจะเรามองว่า AI เนี่ยมันฉลาดกว่ามนุษย์หรือยัง ต้องยกเคสในเรื่องของ AI ชนะมนุษย์ได้ครั้งแรก คิดว่า พี่มุกคิดว่า AI ชนะมนุษย์ครั้งแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับแบบลองเราเดาดูก็ได้
ความจำเหรอ
ก็ยังไม่เชิง
เรื่องอะไรอะเรื่องคำนวณ
เรื่องการคำนวณใช่
คำนวณการงงการเงิน
ไม่ถูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอเฉลยเลยแล้วกัน
อ๋อเหรอ <laughs> ไปเรื่อย โอเคค่ะ
ตอนเรื่องตอนแรกนะครับ AI ชนะมนุษย์ครั้งแรกก็คือการแข่งขันหมากรุกครับผม
อ๋อก็แหนคำนวณดิ
คำนวณใกล้เคียง
<laughs> อ่ะ
ก็เป็นการแข่งกับแชมป์หมากรุกโลกนะตอนนั้นก็คือแกรี่คาสปารอฟครับ
อืม
คือแกรี่คาสปารอฟเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์หมากรุกที่มีดีกรีว่าขาโหดเลยคือเขาจะชอบแบบจ้องนาฬิกาแล้วก็แบบเหมือนกับอารมณ์กับขิงคู่แข่ง
ไม่เป็นลมแบบ
เออเมื่อไหร่จะตอบได้อะไรเงี้ยเออก็จะเป็นท่าทางเขาแต่ปรากฏว่าทางแบบเนี้ยใช้กับ AI ไม่ได้ผล
ทำไมอะ
ก็ AI ไม่ได้ดูท่าทางเขาใช่ครับ
อ๋อมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าถึงอารมณ์เนอะว่าแบบฉันจะกำลังแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ครับปรากฏว่าก็คือแกรี่เนี่ยโดน AI อ่าชนะไป4-2ครับแข่งกัน6เกม
เฮ้ยก็ขาดนะ
ขาดอยู่ใช่ครับเป็นครั้งแรกของโลกเลยครับว่า
<laughs>
AI เนี่ยสามารถทำให้แบบว่ามนุษย์เนี่ยพ่ายแพ้ได้ซึ่งต่อมาเขาก็มีแข่งเกม2กันนะครับแต่ก็ยังแพ้เหมือนเดิม
อืม แล้วแกรี่ทำไง
แกรี่บอกว่าตอนนั้นน่ะเขาบอกว่า AI เนี่ยเล่นนี่เหมือนพระเจ้าเลยเขาไม่รู้ความผิดพลาดของตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้สึกติดใจแล้วก็อยากค้นคว้ามันว่าทำไม AI มันถึงเล่นได้แบบนี้
โหเอาอีโก้คนลงได้เลยนะ
ใช่
อืม
ก็คือคนที่เป็นนักหมากรุกเนี่ยครับเขาจะมีชีวิตอยู่กับการเล่นหมากรุกทั้งชีวิตนะครับ
อ่ะใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้เขาต้องระวังอีโก้ลงตัวเองลงเยอะ
อืมแล้วพี่ถามหน่อยแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยได้แข่งกับตัวอลิซ่าไหม
ไม่ครับอลิซาเป็นแชทบอทแต่ว่า
เอา
AI
เอาเหรอพี่ผสมเรื่องโอเค
<laughs> อย่าแยกกันนะฮะอลิซามันเป็นแชทบอทแต่ว่า
แล้ว หลายคนเกินอะ
อีกอันหนึ่งอ่ะมันเป็น AI ของ Deep Blue ครับผม Deep Blue Deep Blue ใช่
โอเคค่ะ
ชิวๆครับชิว
แล้วพอแข่งกันแล้วอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านั้นนะเขาเคยแบบมีการซ้อมกันมาก่อนไหมเหมือนซ้อมกับตัวคนแข่งจริงๆไม่มีใช่ไหม
ๆไม่มีครับ ไม่มีไม่มีเปิดมาแข่งกันเลยโบ๊ะบะเลย
อื มอืมแสดงว่ามันก็ไม่ได้เรียนรู้จากจุดผิดพลาดของเขาแต่ว่ามันเรียนรู้จากรอบๆว่ามีกลยุทธ์อะไรบ้าง
ใช่อ๋อแต่ผมลืมบอกไปในรอบแรกเนี่ย
เออ
AI แพ้ก่อน
อ่า
AI แพ้ก่อนหลังจากนั้นอ่ะแกรี่คาสปอฟก็เหมือนกับตอนนั้นนะเขามี mindset บอกว่าจะต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ beyond โปรแกรมของ AI เนาะ
อืม
ปรากฏว่า beyond ไม่ได้ AI เนี่ยมันดักทางได้หมดเลยว่าหมากเนี้ยมันจะต้องเป็นหมากที่แกรี่เนี่ยวางแผนไว้แล้วก็ดักเกม
เออ โอ
ก็ปรากฏว่าเกม2
้ย
3 4 5ก็คือโดนตีหมดเลย
โห
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือแพ้ไป4-2เนาะต่อมา ในรอบ2เนี่ยก็แข่งกันก็ยังแพ้ไป3-2แล้วก็เสมอเกมหนึ่ง
อืม
ใช่คราวนี้มาย้อนกลับมานิดนึงครับเรื่องของจุดแข็งของ AI พี่มูคิดว่าจุดแข็งของ AI เอาลองเดาๆดูก่อนหน่อยก็ได้นะฮะว่าแบบมันมีอะไรบ้างที่แบบเป็นจุดแข็งของมันที่แบบคิดว่ามนุษย์เนี่ยน่าจะไม่สู้แน่
อืมเรื่องของความคงทนความอดทน
ๆอ่าหมายความว่าไงครับยกเวทได้เยอะกว่า
หมายถึงว่าแบบ คือมันไม่เหนื่อยไง AI คือมันทำงานไปเรื่อยๆตามคำสั่งแล้วก็ไม่มีการเหนื่อยอันเนี้ยคือจุดที่ได้เปรียบคนบ่นไม่ได้
อ๋อโอเค สุดยอดครับถูกต้องครับ ในนี้ผมจะบอกว่าการทำงานด้วยความซ้ำซากความจำเจนะครับ AI เนี่ยสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอกว่าและก็ถูกต้องแม่นยำกว่าครับ
อืมเพราะมันปราศจากแบบความ
ถูกต้อง
รู้สึกอะไรเงี้ยเนาะ
AI มันคงไม่ต้องบ่นว่าเอ้ยวันนี้ขี้เกียจจังไม่อยากไปทำงานวันจันทร์อะไรเงี้ย
ใช่หิว
<laughs> มีไหมครับแบบไม่อยากทำงานวันจันทร์
มีค่ะ
มีแบบต้องอยากใช้ AI แทนแล้วนอนอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับต่อมาเรื่องความเร็วและประสิทธิภาพครับผม AI เนี่ยสามารถประมวลผล ข้อมูลได้เร็วกว่ามนุษย์แน่นอนแล้วก็ประสิทธิภาพแบบการทำงานกับข้อมูลที่เยอะๆเนี่ยกับมีความซับซ้อนเนี่ยดีกว่า
อ่าจริงเพราะว่ามันตรงตรงไปตรงตรงมาเลยเนาะมันหาข้อมูลมาแล้วมันก็จับเลยอืม
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานหลายอย่างพร้อมกันครับหรือว่า multitasking นั่นเองครับ
อ่า
คนเราเนี่ยเคยมีความเชื่อว่าเราสามารถทำได้หลายอย่างพร้อมกันใช่ไหมครับ พี่มุกเคยไหมครับแบบทำหลายอย่างพร้อมกันแบบรู้สึกว่าแบบมันน่าจะออกมาดีอะไรเงี้ย
คือมันจะมาเป็นตอนที่ตัวเองเชี่ยวชาญแล้วมันถึงจะทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วมันจะทำดีได้แต่ว่าถ้าตอนช่วงแรกเนี่ยทำไม่ได้เออ
อืมอืมอืม อ่า อันนั้นมันจะเป็นเรื่องของ skill ที่เราฝึกฝนเนาะ
เป็นทักษะเออใช่
ใช่เป็นทักษะแต่ถ้าโดยองค์รวมนะครับถ้าการทำงานแบบหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย AI เนี่ยจะสามารถทำได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า
เออก็เข้าใจอยู่นะว่าถ้า AI เขามาแทนในตรงนี้หรือแบบความสามารถเขามีมากกว่าตรงเนี้ยเออมันสมเหตุสมผลก็ยอมให้สักเรื่องหนึ่งแล้วกัน
อืม อืม โอเคงั้นมาต่อที่ข้อต่อมาครับว่ามนุษย์เนี่ยทำได้ดีกว่า AI ในเรื่องไหนบ้างนะก็เรื่องแรกครับผมการคิดค้นสร้างสรรค์นวัตกรรมครับ ก็แน่นอนเพราะว่ามนุษย์เราก็เป็นคนที่แบบว่ามีความครีเอทีฟสูงนะ
อืม ไม่อินโนเวชันไงเราก็ต้อ่งสร้างมันอะเออมันก็ต้องเลิศกว่า
ใช ถูกต้องครับแล้วเราก็เป็นคนสร้าง AI ด้วยเพราะฉะนั้นความสร้างสรรค์นวัตกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าเราได้คะแนนในส่วนนี้แน่นอน
บวกหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคและอีกอย่างหนึ่งครับการมีอารมณ์และก็การปฏิสัมพันธ์ต่อผู้คนและสังคมนั่นเองครับ
ปฏิสัมพันธ์
ใช่ครับ มันหมายถึงว่าการพูดคุยต่อผู้คนครับ คือ AI เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยจะทำได้น้อยกว่ามนุษย์นะครับ
เออใช่เพราะว่ามนุษย์มันเกิดมาก็การสื่อสารสำคัญที่สุดเนาะเอาจริงถ้าสมมติเป็น
ถูกต้องครับ
AI บางทีมันก็ฉันต้องการที่จะมัน
ใช่
มันขาดอารมณ์อะเออ
มันจะมีเรื่องของตรรกศาสตร์มากเกินไปเนอะเพราะตั้งแต่ยุคสงครามเลย แต่ก่อนคงเราเนี่ยก็จะพัฒนาเรื่องร่างกายใช่ไหมครับในการต่อสู้ แต่ว่าตอนเนี้ยพอยุคหลังๆต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มพัฒนาเรื่องของการเจรจาต่อรองมากขึ้น
ใช่
ทำให้เราเสียเลือดเสียเนื้อน้อยลง แต่ว่าได้ผลลัพธ์มากขึ้นนะ
ใช่ ใช่เจรจาเอาบ้านเอาเมือง
ใช่ เพราะฉะนั้น
เนี่ยสำคัญสำคัญ
ต่อมาครับเรื่องของการตัดสินใจที่มีจริยธรรมครับ
อื ม
อันเนี้ยผมอยากจะลองถามพี่ทนายว่าแบบพอมีเคสไหนไหมครับที่แบบคนเราเนี่ยพี่ทนายคิดว่าน่าจะตัดสินใจได้มากดีกว่า AI แน่นอน
คือถ้าสำหรับพี่เนาะคือหลายๆอย่างอะในกระบวนการพวกที่มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ละกันกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ละกันปฏิสัมพันธ์กันอย่างยิ่งเลยเพราะว่าทุกคนต้องมีกฎระเบียบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยถามว่า
ครับ อืม
AI ทำได้ดีกว่ามนุษย์ไหมยังนะคะแล้วก็ยังไม่เพราะว่ามันมีเรื่องของความรู้สึกนึกคิดภายในใจอย่างเช่นบางเรื่องเนี้ยแบบที่ว่าเออบางดีกาเนี่ยไปฆ่าไปอะไรเลยแต่มันมีเหตุผลในส่วนของตรงนั้นว่า
ครับ อืมอืมอืม อืม
ถ้าตามตัวบทก็คือการฆ่ามันก็ต้องได้รับโทษเนาะแล้วก็คุณผิดอยู่แล้วคุณไปฆ่าเขาแต่มันทำเพราะอะไรมันก็จะถูกฆ่าเหมือนกันไงเออเขาทำไปเพื่อป้องกันจำเป็นอะไรก็ว่าไปเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงเนี้ยมนุษย์ยังเป็นอะไรที่เหมือนกับเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจมากยิ่งกว่า
อืม ใช่ อืม ความ empathy นั่นเองครับ
ใช่ AI ไม่มี
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับตัวและการเรียนรู้ครับหลายคนอาจจะเถียงผมว่าเอ้ย AI เนี่ยจริงๆมันก็ปรับตัวและเรียนรู้ได้แต่ผมอยากจะบอกงี้ครับณขณะนี้ครับ AI เนี่ยถ้าเราเป็นเรียนรู้ในสภาวะแวดล้อมหนึ่งแล้วเราไปเอาไปปรับใช้กับอีกที่หนึ่งเนี่ยมันยังมีความที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวได้ช้ากว่ามนุษย์
อืม
มนุษย์เนี่ยก็จะปรับตัวและยืดหยุ่นกว่าในการเรียนรู้กับสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน
อย่างนี้ไหมเหมือนกับแบบว่า AI เนี่ยต้องคอยพร้อม ต้องคอยใส่ข้อมูลเลยอะแต่กับมนุษย์อะไรเงี้ยคือมันเรียนรู้ตลอดเวลา
อืม
โดยการเห็นเองทำอะไรเองแต่ AI มันต้องไปป้อน
ใช่ครับเพราะว่าการทำงานของส่วนนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะยืดหยุ่นมากกว่า
อืมอืมอืม
ครับซึ่งจริงๆแล้วครับพี่มุกในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนาะคือตอนเนี้ยเรามี AI ที่วาดภาพได้แล้วใช่ไหมครับหลายคนก็บอกว่าเอ้ย
อืม
AI เนี่ยเก่งด้านความคิดสร้างสรรค์แล้วแหละแต่จริงๆนั่นนะผมจะบอกว่างานวิจัยล่าสุดนะครับคือมนุษย์เนี่ยยังมีประสิทธิภาพสูงกว่า
อืม
AI ในงานคิดและสร้างสรรค์ที่หลากหลายมากกว่า
เออใช่ใช่เพราะมันมีการเปรียบเทียบเรื่องที่แบบเกี่ยวกับศิลปะเปรียบเทียบในสมัยก่อนแล้วมันศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ความรู้สึกที่มันแบบ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไร impact เหรอเออมัน impact ความรู้สึกมนุษย์มากกว่าเพราะมันใช้ความรู้สึกทัชเข้าไปเออ
อ่า มันทัช ใช่ครับ emotional ในการทำงานนะซึ่งอาจจะต้องบอกว่า
เออ
เฉพาะคนที่มีเขาเรียกอะไรนะครับเฉพาะคนฉลาดงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเออถ้าเราไม่ฉลาดพอเนี่ยก็ถูก AI แทนที่เหมือนกันนะ
เฮ้ยมันหลอกเรา
ใช่เพราะว่า AI เนี่ยทำงานได้ดีในเชิงปริมาณ
อ่าเข้าใจ
ไม่ใช่คุณภาพ มันเหมือนกับว่าถ้าให้สั่งให้วาดรูปแมวเนี่ยมันก็วาดแบบพันภาพได้ไวมากเนาะได้ไวกว่ามนุษย์แต่ถ้าถามว่าเอ้ยอยากได้แมวที่แบบมีความรู้สึกว่าดูแล้วมีความคิดคู่อนุเนะน่ารักหรือว่าแบบรู้สึกว่าจะต้องแบบ
ใช่ ใช่ คือ
คนต้องซื้อแน่เลยอะไรเงี้ย
มันมีข้อจำกัด
ใช่
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในด้านของคุณภาพเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่า AI ครับนี้มนุษย์นะครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็ในงานวิจัยนี้ครับมันจะเป็นเหมือนกับมีผู้เข้าร่วมประมาณ250คนเนาะ และให้ไปคุยกับ AI Chatbot เหมือนเสนอไอเดียกัน Chatbot ที่เขาทดสอบครับมี3ตัวก็คือChatGPT 3.5 GPT-4 แล้วก็ Copy AI
อืม
คือ3อย่างเนะครับคืองานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าให้ยกตัวอย่างขอให้ AI เนี่ยได้คิดค้นการใช้งานวัตถุ
อืม
สมมุติว่ามีเชือกมีกล่องดินสอมีเทียนไข ให้ AI เนี่ยลองคิดดูว่าจะเอามันไปใช้ทำอะไรได้บ้างในรูปแบบที่สร้างสรรค์
อ่า
แข่งกับมนุษย์นะครับ สมมตินะครับเชือกกล่องดินสอเทียนไข อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนาะแต่งานวิจัยจริงจะลึกมากๆสมมติว่ามีสิ่งของอยู่3อย่างเนี้ยสมมติคนเนี่ยโอเคใช้เชือกคล้องห่วงยางหรือว่าใช้ดินสอเขียนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
AI ก็จะคิดมาได้กี่ข้อเนาะซึ่งคนก็คิดมาเหมือนกันปรากฏว่าคนที่มีความฉลาดนะครับก็ยังคิดได้เชิงสร้างสรรค์
คนที่มีความฉลาด
ได้ดีมากกว่า ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราจะต้องปรับตัวแล้วก็ฉลาดขึ้นครับ
ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความฉลาดล่ะคะ
ก็จะถูก AI แทนที่ในบางงานและบางความคิด
เฮ้ยแต่มันสำคัญมากเลยนะสุดท้ายอ่ะ เออในวงการหรือการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่อะสุดท้ายมันไปตัดกันที่ความคิดสร้างสรรค์
ถูกต้องครับ
การนำเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาบูรณาการสมัยก่อนคนบอกว่าเอ้ยเป็นเป็ดมันก็ไม่ดีถูกปะเป็นเป็ดมันรู้รอบด้านก็จริงแต่พอสุดท้ายแล้วคุณไม่มีทางรวยแล้วแต่สมัยนี้มันกลายเป็นว่าพอเป็นเป็ดแล้วมันเอาทุกอย่างมารวมกันอ่ะมันไปได้ไกลอ่ะเออเพราะมันรู้นิดนึงแล้วก็สามารถจับทิกได้แล้วว่าอันเนี้ยโดนหลอกอยู่เออ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น EP นี้เนี่ยผมจะบอกว่าAI เนี่ยสุดท้ายแล้วเรายังสามารถชนะมันในด้านความคิดสร้างสรรค์ได้ แต่ว่าเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น
อืม
และที่สำคัญเราต้องกลายเป็น superhuman ที่สามารถใช้งานและเรียนรู้ที่จะร่วมกับ
โอ้ต้องเรียนรู้
AI ได้ครับผม
โหงี้พี่ก็ต้องเรียนรู้อย่างไม่จบไม่สิ้น
แต่มันเป็นวิถีของมนุษย์เราอยู่แล้วครับ เราต้องวิวัฒนาการนะครับ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่ต้องการจะได้รับความรู้สาระดีๆตามนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง
SuperAIPodcast ครับผม กดหรือยังครับ
กดเดี๋ยวนี้นะกดเลยไม่งั้นเดี๋ยวฟ้องนะคะ
<laughs> ระวังถูกแทนที่ด้วย AI นะครับ